ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ก็วันนี้นะคะบี้ก็จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ราศีมีนลัคนามีนวันที่บี้ได้ทิ้งไว้ในช่อง description ด้านล่างเลยนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คนะคะ มาบี้จัด วันที่เนี่ยเอ่อตามแบบตะวันตกนะคะ ก็เข้าไปเช็คไปดูกันได้นะจ๊ะ ก็การอ่านครั้งนี้นะคะ คือการอ่านแบบ general reading คือการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเองนะ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวกันสำหรับใครที่อยากเช็คดวงนะคะ ว่าดูในช่องเนี่ยมันมันใช่ไหมอะไรยังไงนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์ด้านล่างนะคะบีทิ้งไว้ในช่อง description แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดค่าครูได้นะคะ แล้วก็ เอ่อเข้าไปดูรีวิวได้ที่ชุมชนนะคะ ด้านบนแล้วก็ Fanpage นะที่พี่ทิ้งเอาไว้นะเขาก็ฝากกดติดตาม Fanpage ด้วยนะคะ Fanpage ที่ จะมีกิจกรรมหลายอย่างมากๆนะคะ แล้วก็ช่องใหม่ของบาร์บี้ด้วยนะจ๊ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เอ่อสำหรับ โทษทีนะทุกคนมันรำคาญผมไง สำหรับราศีมีนเอ่อบี้จะดูให้เป็นความรัก สถานะคนมีคู่โสดแล้วก็คนโสดไม่ชัดเจนนะจ๊ะ โสดสนิทก็มีนะอ่ะ ได้แล้ว มาจ้าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะขอคนที่มีคู่ก่อนแต่ว่าทุกๆคนสามารถที่จะดูโดยรวมกันได้นะคะเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันคืออยากแยกสถานะให้เฉยๆเนาะแต่ว่าเรื่องราวมันจะเป็น energy เดียวกันแหละนะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะคนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีน ช่วงครึ่งเดือนหลังขออภัยด้วยนะคะที่มีนมาช้าเพราะว่าคิวเยอะจริงๆแล้วก็จัดเวลาได้ไม่ได้เลย <laughs> นะคะก็เลยทำให้ช้านิดนึงช้ามากเลยแหละ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มานะคะ ราศีมีนคนมีคู่เป็นยังไงบ้างคะ Page of Swords Five of Pentacles Five of Wands The Moon Six of Wands The Chariot Two of Cups Nine of Nine of Wands ค่ะไพ่ Nine of Wands ไพ่ Ten of Cups คนมีคู่ ขอพลังงานไพ่ขยายสิบใบ อันนี้คือสิบใบพื้นดวงนะคะ สำหรับใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปนะจ๊ะ มาดูส่วนตัวกับบี้นะ จะเป็นดวงของคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ YouTube นะคะ เอ่อ ไพ่ สาม สามดาบนะคะ ไพ่ Judgment Justice ค่ะ Ace of Pentacles ไพ่ Seven of Swords King of Swords Three of Cups Five of Cups ค่ะ ไพ่ห้าถ้วยนะ Ace of Wands จบด้วยไพ่ Hermit มีคู่เหรอ สามดาบ ขอขยายไพ่สามดาบ ขอขยายไพ่เจ็ดดาบ อืม แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวบี้เล่าให้ฟัง ขอขยายไพ่ Two of Cups ก็เดี๋ยวจะเล่า ก็คือเอางี้ คนราศีมีนนะ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ มีนคุณอาจจะรู้สึก คุณรู้สึกแบบ มันอึดอัดอะ มัน มันเหมือนแบบความสัมพันธ์ของคุณอะ มันเป็น toxic นะ มันเป็น toxic มันเหมือนกับ คุณรู้สึกโดดเดี่ยวอะ ทั้งๆที่มีแฟนนะ แต่ว่าทำไมมันเหมือนกับ มันเหมือนกับบางครั้งก็ไม่มี บางครั้งก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ บางครั้งก็มันมีความทัศนคติบางอย่างเนี่ยที่มันไม่ตรงกันนะคะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้นะ ขึ้นไพ่ Justice มัน มันดูไม่ได้ช่วยส่งเสริมให้ตัวคุณเนี่ย แบบเหมือนชีวิตมันเจริญขึ้นอะ หรือดีขึ้น คือมันไม่ได้เกิดทุกคนนะ แต่ว่าพี่บอกว่ามันสำหรับคนที่มีความทุกข์ละกัน แปดดาบ แต่คุณก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ ไม่รู้จะเลิกยังไงดีด้วย เพราะว่าแบบแปดดาบมันคืออาจจะเป็นเพราะว่าความผูกพันหลายๆอย่าง มันก็เลยทำให้คุณกับเขาเนี่ยแบบ จะเลิกจะตัดกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายอะนะคะ จะเลิกจะตัดกันมันก็ไม่ได้ง่าย แล้วทีนี้แบบ เอ่อ เท่าที่พี่ดูจากไพ่คือมีนคุณอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณที่เป็นเหมือนคนที่ใช่นะคะ คนที่ใช่คนที่เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ มีความสัมพันธ์เป็นเพื่อนนะคะ เป็นคนรู้จักนะคะ คือเหมือนอาจจะให้คำปรึกษานะ ในเชิงเป็นเพื่อนนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่เข้าใจมากๆ ไม่เหมือนแฟนเลยนะ แฟนคือไม่เข้าใจเลย แล้วก็ชอบทำพูดทำร้ายจิตใจเอ่ย ชอบทำให้คุณเจ็บ แล้วก็แบบไม่ว่าคุณจะมีความคิดความอ่านอะไร คือเหมือนคุณผิดไปหมดอะ แล้วก็แฟนของคุณดูแบบไม่ได้ให้ความ สิ่งที่เติมเต็มคุณอะในสิ่งที่คุณอาจจะแบบต้องการคนมีเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็คุณอาจจะต้องการคนที่ดูแลเอาใจใส่นะคือไม่มีแต่ว่าคนคนนี้ดันดันให้คุณได้แต่เขาไม่ได้เป็นอะไรกับคุณก็คือเหมือนมีการได้แอบคุยนะถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองถ้าคุณบอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณเข้ามาดูบี้แล้วบี้แบบว่าเฮ้ยมาบี้ขาเราไม่ได้ทำแบบนั้นก็ไม่แน่ก็คืออาจจะเป็นฝั่งตรงข้ามของคุณนะก็คือเหมือนแฟนคุณเนี่ยอาจจะไปเหมือนกับอยู่กับคุณแล้วมันไม่ happy อะแบบ คือเราทำอะไรมันก็ไม่ดีแล้วก็มีความแบบไม่เคยเอาเรื่องทุกข์เรื่องโศกเนี่ยมาปรึกษาเราเลยคือถ้าเกิดคนเราเป็นชีวิตคู่กันอะ คือมันเวลาทุกข์สุขอะมันต้องคุยกันเข้าใจป่ะถ้าเราไม่ทุกข์ ถ้าถ้าเราไม่คุยกันเนี่ยแล้วเราจะไปคุยกับใครเข้าใจไหมเราจะไป บอกใครล่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แฟนตัวเองอะก็คือมันก็อาจจะเรื่องราวสลับกันก็ได้คือเขาอาจจะเหมือนไปปรับทุกข์กับคนคนนึงที่แบบดูเหมือนเป็นเพื่อนแต่ว่าเอ๊ะเพื่อนคนนี้มันดูล้ำเส้นนะอะไรเงี้ยคือมันอาจจะทำให้ชาวราศีมีคุณไม่สบายใจก็ได้เรื่องราวมันอาจสลับกันก็ได้หรือว่าคุณอาจจะมีคนเข้ามาที่เขาดูเข้าใจคุณมากๆแล้วคุณอาจจะไม่สบายใจอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายถามว่ามีนจะเลือกใครมีนก็ต้องเลือกครอบครัวเลือกแฟนเลือกสิ่งที่ถูกที่ถูกต้องอยู่แล้วแต่ถามว่ามัน happy ไหมกับความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าไม่ happy นะเป็นเอ่อเปอร์เซ็นต์สูงมากบี้มองว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยที่มีน่ะจะเป็นฝ่ายที่มีคนเข้ามานะคะแต่เราก็ความรักอะมันไม่ได้ happy ใดๆเอ่อขึ้นไพ่ห้าถ้วยคือประเด็นอะ คุณกับเขาน่ะ กับแฟนอะนะคือพยายามปรับกันแล้วอะนะปรับจูนกันอะไรหลายๆอย่างแต่ก็แบบเหมือนมี่มองว่ามันเป็นปัญหาเดิมๆอะคือเขาก็ไม่เปลี่ยนแล้วก็คุณก็ บอกแล้วบอกอีกแต่ก็ไม่เปลี่ยนอยู่ดีอะไรประมาณนี้คือมันเป็นปัญหาซ้ำๆเดิมๆที่มันสะสมนะคะคนอื่นอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กแต่ว่ามันมันเจอมากๆมันก็เบื่อนะเข้าใจป่ะอืม ขึ้นไพ่แปดดาบมันก็เลยเหมือนหาทางออกไม่ได้อะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปในทิศทางไหนเพราะว่าคือความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่บอกเนอะถ้าคนเรามันมีนิสัยเสียอะไรบางอย่างนะคะแล้วเราเลือกที่จะทนตั้งแต่แรกพอเราเลือกที่จะทนเนี่ยคนเราเนี่ยมันไม่มีมันมีขอบเขตอะมันไม่ได้มีทางหรอกที่แบบ มันจะทนสิ่งที่เราไม่พอใจสิ่งที่เราไม่เป็นตัวของตัวเองสิ่งที่มันไม่โอเคเนี่ยไปได้ตลอดถูกไหมคะถ้าเราทนไม่ได้ตลอดเนี่ย มันก็แปลว่าเราฝืนสิ่งที่เราทำเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเนี่ยเราอาจจะไปเจอคนคนนึงที่เขาแบบ ที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ที่เราสามารถจะพูดจะ คุยจะ เปิดเผยอะไรอะคือแบบเหมือนเราสามารถที่จะเล่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยให้เขาได้หมดเลยนะ มันมัน happy กว่ามัน happy กว่าความรักที่คุณมีอะนะคะนี่มองว่าอย่างนั้น แต่ถามว่าถ้าให้เลือกใครก็ต้องเลือกคนของของตัวเองอยู่แล้วนะคะหรือว่า คือจริงๆพี่ว่าถ้ามีนเป็นฝ่ายเจอคนใหม่นะมีนอาจจะรู้สึกว่า ถ้าตามความยุติธรรมแล้วอะก็คือต้องเลือกแฟนตัวเองแต่ถ้าเกิดสมมติว่าตามความสบายใจแม่งอยากจะเลือกคนมาใหม่วะอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าไม่ใช่ก็คืออาจจะเป็นฝ่ายนู้นนะคะที่เขาแบบยังอยู่กับเราอยู่แต่ว่า อยู่กับ อยู่แต่ตัวแต่ไร้หัวใจเข้าใจไหมแบบว่าดูเหมือนแบบมันไม่มี ภาวะ something กันแล้วแต่แต่แบบก็เลือกที่จะอยู่กับเราก็เลือกที่จะไม่เลิกกับเราแต่ว่ามันไม่มีความผูกพันใดๆมันก็เลยทำให้มีนรู้สึกแบบ เหมือนโดดเดี่ยวอะโดดเดี่ยวเดียวดายแบบมีแฟนก็เหมือนไม่มีอะไรประมาณนี้นะเท่าที่พี่มองเห็นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วว่าแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ เพราะว่าเธอและเขาถ่านไฟเก่ามันร้อนรอวัน หรือฟื้น อยู่ดีเกี่ยวอะไรกับถ่านไฟเก่า มาดูซิแล้ว แล้ว แฟนของตัวเองรู้สึกยังไงแล้วมันจะยังไงต่อคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นยังไงต่อ episode นี้ คนมีคู่ บางคนเนี่ยนึกถึงคนเก่าคิดถึงคนเก่านะ นี่ว่า อืม หรือมันจะเป็นการเปรียบเทียบกับคนเก่าที่คนเก่ามันใช่กว่าอะไรประมาณเนี้ย บี้ว่าเหมือนคุณกับเขามันก็คงยังไม่เลิกกันอะกับแฟนอะนะ ยังไม่เลิกกันยังอยู่ยังอยู่กันแต่ว่ามันเหมือนจะนิ่งๆกันไป อะไรประมาณนี้ นะคะ มันจะนิ่งๆกันไปนะแต่เดี๋ยวต่อไปมันจะดีขึ้นนะคะเดี๋ยวมันจะดีขึ้น คือยังไม่เลิกกันหรอกสุดท้ายก็ต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละนะคนมีคู่แต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นมานะคะเดี๋ยวจะมีการใส่ใจอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะอ่ะดูซิว่ามีนควรทำยังไงคนมีคู่ มีนควรทำยังไงต่อไป แล้วคนมาทีหลังอาจจะต้องมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะห่างๆก่อนอะนิ่งเพื่อทบทวนนะ เหมือนเพลง Peacemaker ไงอยู่อย่างเงาๆเราคงจะได้รู้ ห่างกันไปจะทนได้ไหมเข้าใจไหมแบบว่าลองห่างกันก่อนบ้างบางทีเจอกันแบบ คือเจอหน้ากันทุกวันมันก็เบื่อไงหรือว่ามันมีความเอือมอะไรบางอย่างคือลองลองห่างกันดูไม่ว่าถ้าลองห่างกันพอไกลกันเนี่ยมันอาจจะมีความคิดถึงนะคะอืมมันจะมีความคิดถึงกันแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง นะ คือไม่ได้แนะนำให้คนแตกแยกกันหรอกแต่แบบ ลองลองห่างห่างเพื่ออะไรรู้ป่ะห่างเพื่อสุขภาพจิตด้วยสุขภาพจิตจะได้ดีด้วยแบบเวลาที่เรา concentrate บางอย่างหรือว่าเวลาที่เราโฟกัสบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปอ่ะ Love yourself first separation อ้าฉันบอกแล้วฉันบอกแล้วว่าให้เธอห่างกันแป๊บหนึ่งห่างไม่เป็นไรหรอกไม่ตายอย่าน้อยใจเยอะ ห่างกันไปเพื่อจะได้ทบทวนความรู้สึกของตัวเองเนี่ยว่ายังรักกันอยู่ไหมยังต้องการกันอยู่ไหมบางทีมันเจอหน้ากันทุกวันมันก็ไม่หวือหวาไงอะไรประมาณนี้นะคะไม่ไม่ต้องกลัวว่าห่าง ห่างแล้วเขาจะไปมีใหม่ถ้าห่างแล้วไปมีใหม่ก็ปล่อยให้มันมีไปเข้าใจปะนะถ้าคนมันจะไปอ่ะนะห่างหรืออยู่ใกล้มันไปหมดนะบางคนนอนเตียงเดียวกันอยู่ด้วยกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนอกใจมันยังมีเลยนะคือมันแล้วแต่จิตสำนึกคนนะเข้าใจไหมการที่เราไประแวงการที่เราคิดเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ free yourself นะปล่อยให้มันเป็นอิสระนะปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตของเขาอะโดยที่ไม่มีเราบ้างไปเที่ยวกับเพื่อนไปอะไร แล้วแต่เลยถ้าเขารักเราจริงเขาจะกลับมานะคะ separation love yourself first นะระหว่างที่เราห่างกันใดๆก็คือเอาเวลามารักตัวเองมาเอ่อดูแลตัวเองสุขภาพนะคะมา เหมือนออกกำลังกายบาบานะมาโฟกัสที่ตัวเราเองนะสวยๆรวยๆหล่อๆเลิศๆปังๆโอเคปะนะมาสำหรับคนโสดบ้างนะคะโสดโสดไม่ชัดเจนแล้วก็โสดสนิทนะคะ ขอพื้นดวงหน่อยค่ะสิบใบ ขอพลังงานไพ่คนโสดหน่อยค่ะ ขอพื้นดวงคนโสดสิบใบด้วยค่ะ อย่างฉันคนนี้ Temperance Six of Pentacles ไพ่แปดดาบค่ะ The Moon Knight of Wands Six of Wands ไพ่ Queen of Cups Four of Pentacles Eight of Wands Seven of Cups ไพ่คนโสดโสดแล้วโสดอีก ไพ่สามถ้วย Page of Pentacles Six of Wands ไพ่ Seven of Pentacles The Sun Eight of Pentacles Seven of Cups ไพ่ The Moon ไพ่ The Devil The Fool โสดโสดไม่ชัดเจน ใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปนะคะ มันจะเป็นพื้นดวงนะ เออโสดโสดไม่ชัดเจนเหรอ คือว่าบี้ว่าคุณไปดีลกับคนที่เขาแบบ มันเหมือนกับตัวเลือกเขาเยอะอ่ะ อืม แล้วคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขานะสำหรับคนไม่ชัดเจนอ่ะ คือคุณอยู่ในสถานะที่มากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟน หรือว่าเป็นสถานะคนคุยอ่ะ แล้วก็เหมือนคุณชอบเขามากจริงๆ แล้วก็เหมือนกับ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้อะ คือคุณก็น่าจะรู้นะว่าคุณคนนี้เป็นคนที่แบบมี เขาเรียกว่าอะไรอะ มี choice เยอะอะมีตัวเลือกต่างๆมากมายเยอะแยะไปหมดแล้วก็คุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่าคุณค่อนข้างมีความท้าทายเนอะเพราะว่าถ้าใครได้คนคนนี้หยุดคือเหมือนคุณพยายามหยุดเสือตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ Temperance กับ คือเขาจะมีลักษณะแบบมาหาคุณแบบไปไปมามานะอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปอะไรประมาณนี้เขาจะมีความแบบ เหมือนคาดเดายากด้วยนะคะจับอยู่ก็ยากอยู่พอสมควรนะคะ The Devil อืมคุณอาจจะเจอเขาที่ทำงานหรือว่าการเดินทางนะคะ เจอเขาเป็นที่ทำงานการเดินทาง High Priestess โหคนที่คุณคุณดิวด้วยอะ สถานะมันน่าจะไม่ชัดเจนอะมันจะยากมากเลยนะที่จะชัดเจนอะแล้วคุณเหมือนกำลังเล่นกับไฟอะ เข้าใจปะไฟมันร้อนก็ไปเล่นกับมันระวังโดนไฟสุมคือคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะคะเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนที่ มีตัวเลือกเยอะมากๆนะคะคุณเองก็รู้แหละ รู้แหละแต่อยากลองนะคะของมันของมันต้องมีอ่ะเข้าใจปะของมันต้องมีแต่ถามว่าแล้วมันเป็นยังไงอ๋อ คืออยากอยากสำเร็จอยากพิชิตใจเขาให้ได้นะพยายามที่จะพิชิตใจเขาให้ได้แต่แบบ ใจนึงก็อึดอัดอะใจนึงก็อึดอัดไม่รู้คือมันมันไม่เห็นปลายทางอะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรประมาณนี้อะนะ เอาคนโสดสนิทบ้าง โสดถ้าโสดสนิทเหรอเท่าที่บี้เห็นบี้รู้สึกว่า ถ้าโสดสนิทอะคุณคุณค่อนข้างที่จะ มีตัวเลือกมีคนเข้ามาเยอะนะแต่ว่าคุณเหมือนไม่ค่อยเปิดใจนะคะไม่ค่อยเปิดใจเหมือนยังคง สนุกอยู่ยังคงเหมือนกับคุยเล่นไปก่อนนะคะยังไม่อยากที่จะ แบบ something ยังไม่อยากที่จะแบบลงใจให้ใครเพราะว่าคุณกลัวเจ็บไงคุณกลัวเจ็บแบบอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าเออคนโสดสนิทอะชาวราศีมีนคุณยังมีความฝังใจอยู่กับอดีตเดิมๆที่คุณเคยจะเคยนอกใจ ไม่ใช่เคยนอกใจเคยโดนนอกใจมาหรือว่าเคยโดนทำร้ายจิตใจเคยโดนเป็นตัวเลือกอะไรก็แล้วแต่คือคุณค่อนข้างมีกำแพงสูงแล้วก็คงยังแบบ ยังมีอะไรยังคงมีความ move on ไม่ได้กับคนเก่าๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังคงรอให้เขากลับมาหรืออะไรแบบเนี้ยคือสำหรับปัจจุบันเนาะคุณก็ยังคงโลดแล่นคงสนุกกับการที่คุยกับคนนั้นคนนี้ทีคงยังไม่ไม่คิดที่จะจริงจังกับใครนะใน episode นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Romantic Angel หน่อยนะคะ Free yourself อืมก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติอะอย่าไปฝืนอย่าไปอะไรมาก Separation เหมือนไพ่นี่เลยอะ เหมือนไพ่คนมีคู่ Love yourself first รักตัวเองให้มากๆ ก่อนนะคะก่อนเดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำกัน คืออันเนี้ยคือใน episode เนี้ยโสดทั้งโสดสนิทโสดไม่ชัดเจนคือยังยังไม่ยังไม่เป็นไปเนาะยังไม่มีแฟนใดๆมาดูไพ่แนะนำยังไม่ใช่เวลานี้โอเคปะ ไพ่แนะนำไพ่อยากจะบอกอะไรคะ Queen of Cup Justice ถ้าเราจะเลือกใครอะนะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกให้เลือกว่าความรักครั้งนี้มันยุติธรรมมันคุ้มค่าไหม ลองลองคิดดีๆนะคะ ลองคิดดีๆ The Sun เพราะมี่มองว่า มันไม่คุ้มอะจริงๆนะ แบบ unrequited love เลยอะคนที่คุณชอบอะมันมันไม่คุ้มค่า มันไม่คู่ควรอะแต่ถามว่าเลิกชอบได้ไหม เลิกชอบไม่ได้นะ คนโสด คนโสดสนิทก็ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ ทั้งๆที่ก็รู้นะว่าเขาไม่คู่ควรเลยกับเราอะเขาไม่ได้เห็นค่าเขา ไอคนโสดสนิทโสดไม่ชัดเจนก็เหมือนกันนะ เขาไม่ยากมากอะพี่บอกเลย ถ้าคุณอยากจะพิชิตใจคนเนี้ย ยากมากที่จะเป็นความชัดเจนได้ คุณเองก็รู้ดีอยู่ แต่คุณก็อยากเล่นกับไฟพี่ถึงบอกไง ระวังไฟมันจะสุมตัวเองแล้วระวังจะเสียเวลานะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณเปิดใจนะ ให้กับคนใหม่ๆที่เข้ามามีเกณฑ์นะคะ ที่คุณจะมีคู่นะ ไพ่ Justice เข้ามาบอกว่า คือยากอะพี่บอกเลย ยากแล้วเผลอๆนะ คนไม่ชัดเจนระวังนะ เขาอาจจะมีเจ้าของแล้วด้วยนะคะ เขาอาจจะมีคนในใจของเขาอยู่แล้ว ซึ่งเราก็เป็น choice choice หนึ่งที่เขาไม่เลือก อันนี้พี่พูดเลยนะ ลองดูดีๆ ลองไปสังเกตตัวเองดีๆนะ แต่พี่บอกเลยว่าความรักที่คุณมีอยู่หรือคนที่คุณฝังใจอยู่เนี่ยไม่คุ้มค่านะคะ ถ้าคุณเปิดใจเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ดีกว่านี้นะไพ่บอกมาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูลุ้น episode หน้ากันนะว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าใน episode นี้ก็ยังไม่ชัดเจนยังโสดเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เจอกันค่ะ จุ๊บๆ bye.